โอ้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Famiry Cat B.F นะคะวันนี้ค่ะแล้วก็มาต่อที่ EP ค่ะ EP 2นะคะ Prehistoric Park นะคะต่อกันสนุก
ร้านอาหารเลขกันพอนะ
รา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  เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอไม่ดูนะฮะ
ถ้าเห็นก็เล่นก็ถือว่า มันเป็นยิงเลย มันเล่น สุดท้ายจริงๆก็คือการครอบครัวมันกิ้งไปยิงเลยที่เรา เพราะว่าการกินอยู่มันคือ
โอ้ เปิดมาปุ๊บไม่เข้ามาเลยเนอะ
เด็กฝรั่งคือทำสิ่งตุ่มใหญ่โต
โอ้ ก่อนจะซื้อได้เลยเนี่ยอ๋อนี่ไง โอ้เงินเพียบ เงินเหมือนเดิม เงินนี่เยอะมากอันนี้ยังไม่มีใครเล่นเลยอะช่างมัน
ไป มันเล่นเรา
นะช่างมันเถอะเนาะ
ไก่เคยเลี้ยงเองธรรมชาติ
โอ้ แต่ไปอันนี้จะลบทิ้งไหมเนี่ย ต้องทำให้มันเป็นจุดเด่นเนาะ เปลืองเงินอะเก็บไว้ซื้อของดีกว่า เงินสี่อยู่เลย ซื้อไหมซื้อแหละ
ก็ไปหลักไป
ก็อันนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ อ่ะว่างเลย ต้องใช้เพชรเท่าไหร่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เขามีคนมากินน้ำนึกว่าจะมาเล่นหน่อย ขอตกแต่งร้านด้วยต้นไม้สวยๆนะคะเนี่ย
ข้าวจะว่าไงจะได้
เวล10แล้ว หนูจะให้เวล11เร็วๆนะ
ดูหนังรวมก่อน
เฮ้ย เอาอันนี้มั่งเนาะ วางไว้ตรงนี้นะคะ สวยดีเช่นกัน คือชอบต้นนี้มากเลยอะ สวยมาก ตรงนี้เนาะ นี่ธรรมชาติปลอดโปร่ง และ ต้องมีที่นั่งด้วยนะคะ บางแป๊บ เปิดอยู่ที่กินเนาะ
เอาข้าวไปไว้นะพี่ยกขึ้นไปเอง
ขอเป็นหินละกันนะคะ
ข้าวพี่ยกขึ้นไปเอง
นี่นะคะ
ก่อนเราจะกิน
เพื่อเฮ้ยฉันเล่นสไลเวอร์
เจ็บป้องบ้านต่อยนะ
มันนั่งผิด
ใครน้ำดีกว่า
นั่งไปทาง มันนั่งถูกนะ <laughs>
ไป
อันนี้สุ่มจับเงินนะคะ สุ่มจับเงินสุ่มจับเงิน เลือกเลยค่ะตรงกลางแม่งเลย ว้าว โอ้ยเนาะ
ก็มันหายไปไหน
แต่ก็ดีนะ มีคนมาเล่นแล้วมีคนมาเล่นแล้วไอ้ชั่วจำไว้ฉันจะปิด ฉันจะปิดจำไว้ไอ้พวกชั่ว ตอนนี้ต้องทำงานหาเงินก่อนโอ้มีคนมาตั้ง67คนเนี่ย ว้าย
กินเนี่ยชวนอะไรว่ากินข้าวกัน
ไหนวะ มีคนต่อยกันเราตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ขวดหนึ่งแจ่ม ขวดเดียวแจ่มเลย
วู้ ตรงนี้หนูกะว่าจะทำเป็นตรงเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงไหนดีเนาะตรงนี้แล้วกันนะ มีคนมาชอบเล่นกันตึมเลยอ่ะเดี๋ยวหาดูขยะก่อน เผื่อจะมีคนมาแอบทิ้งขยะ สกปรกสุดสนุกจริงๆเลยต้องลงโทษโอ้ย นั่นไงขยะสกปรกจริงๆเลยพวกนี้นี่ มันสกปรกมากเลยค่ะเนี่ย อะไรเอ้ยคนจะเล่น ว่าแล้ว ต้องกลับมาอีกทีเนี่ย ว้าว เย่เย่ ว้าวว้าว
มากินน้ำไม่ทากันเด็ก
มันเล่นพร้อมกันนะสิ อยากให้มีคนเข้ามาเล่นน่ะ ตรงอัปเกรดอ่ะ
ปลาป๋องเทใส่
ขอให้มีคนมาเล่นเถิดไปยะค่ะ
ปลาป๋องเทซื้อมาไง
ต้องซ้ำเครื่องเล่นก่อน
เออเรียกแล้ว
มีคนมาเล่นหรือยังก็ไม่รู้นะอ้าวเขาซะแล้ว แล้วจะดีใจทำเพื่อ อะไรอะ จะชี้ทำแป้อะไรล่ะ อันนี้เสียไหม อ๋อมันต้องใช้เงินด้วยนะฮะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เงินจะหมดอยู่แล้วอ่ะเงินจะหมดอยู่แล้ว68แล้วอ่ะ มีคนมานั่งพักหลายคนนั้นเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ยคนที่มาเล่นต้องจ่ายเงินนะคะ เขามากินน้ำไหมเนี่ยอยากเล่นยังไง อยากเล่นอันไหนเนี่ย อยากเล่นอยากให้ทุกคนมาเล่นอันเนี้ย
ดูมาให้มาเร็วเร็วเร็วมาให้
แป๊บเดียวนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจริงๆทุกคนก็กลับมาเก็บอีกแล้วค่ะมา ตรงนี้จะเอาไปอันนี้จะเอาเป็นที่อยู่ ตรงนี้นะคะก็จะเอาเป็นที่อยู่ สวนสาธารณะแบบย่อๆนะคะ ขอย้ายที่แป๊บหนึ่งนะ อย่าให้มาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้นะคะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ก็ถ้าก็ไปติ๊กถูกติ๊กผิดแล้วก็ติ๊ก พลิก นั่นนะคะก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค แป๊บนึงนะคะ
แต่คนแก่
เอาค่ะงั้นเริ่มกันเลย ฮะ
คนแก่ก็ไม่ได้ย้ายที่อยู่หรอก
นี่ค่ะ
เออ
ห้องน้ำมีคนใช้เยอะมากๆเลยนะคะ
น่าจะมีลูกผู้ชายคนหนึ่งนะ
แป๊บไม่มานะคะ เดี๋ยวกินแป๊บนึง ไม่อยากให้เป็นการเสียเวลา เยอะ ของข้าวมาก แมวนี่ก็กวนกันอยู่ได้ โอ้จะมาลุมอะไรตรงนี้เนี่ย แมว นะคะก็เป็น สวนสนุกเล็กๆอู้มีนี่นะคะก็ ลาไปพร้อมกับภาพนี้นะคะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะค่ะ ก็อย่าลืมฝากแชร์ไปให้คนที่ชอบดูด้วยนะคะก็ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราชาว Famiry Cat B.F นะคะบ๊ายบายค่ะ Famiry Cat B.F บ๊ายบายไปก่อนค่ะบ๊ายบาย